ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โกเรียค่ะ วันนี้แม่ย่าพาเข้าครัวทำคิมผับอีกแล้วนะคะ หรือว่าข้าวห่อสาหร่ายค่ะ ให้หลานๆได้ทานกันในช่วงปิดเทอม แม่ย่าแกเหงาค่ะ ไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะทำอะไรให้หลานๆได้ชิมกันนะคะ อันดับแรกเราก็หุงข้าวไว้รอก่อนนะคะ ข้าวนี้จะใช้เยอะค่ะ ต้องหุงเยอะๆนะคะ หุงเหมือนเราหุงข้าวทานธรรมดานี่แหละค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็มีคิมนะคะคิมที่ใช้ห่อข้าวค่ะ
อันนี้เป็นสาหร่ายที่เราจะนำมาห่อนะคะ
แล้วก็
อันนี้เป็นแฮม
เฮม
แฮมที่เราจะต้องใส่
แฮมที่เป็นเส้นนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ปูอัด
มัด
หรือ
มัดสัน
เคมัสซันนะคะ
ปูอัดนะคะ
แล้วก็ผักปวยเล้งค่ะ ผักปวยเล้งนี่เราก็จะนำมาลวกแล้วก็มายำค่ะ
จะคัดเลือกเอา
ก็จะใส่ใน
ใบ
ข้าวคิมผับเหมือนกันนะคะ
ใส่เกลือลงไป
อันดับแรกเราก็ล้างก่อนค่ะ
ผักเขียวค่ะเวลา
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็จะใส่เกลือลงไปเพื่อให้ผักเขียวนะคะหลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ
ใส่ มัน ลวก
เสร็จแล้วก็จะมานอกด้วยน้ำเย็นนะคะ หลังจากนอกน้ำเย็นแล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ปั้นเอาน้ำออกนะคะ เพื่อที่จะนำมายำค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนในการยำค่ะ ใส่ทาชิตะลงไป แล้วก็
งา
เกลือปรุงรส งาป่น แล้วก็น้ำมันงานะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
เมล็ดงาที่เราไม่ได้บด
อันนี้เป็นงาที่เราไม่ได้ตำในบดนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ
เขาจะไม่ขยำแบบนี้นะคะ เขาจะขยุ่มแล้วเขายกขึ้นอย่างนี้ค่ะใส่ไข่แล้วนะคะสี่ใบ
จากนั้นเราก็มาเตรียมทอดไข่นะคะ ใช้ไข่สี่ใบค่ะ
จะห่อลำบาก
ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำมาตีให้แตกค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำไปทอดนะคะ เราจะทอดสองครั้งค่ะ
ทำครึ่งนะคะ
เพราะว่า ถ้าทอดหนาเกินไปก็จะทำให้เวลาห่อค่อนข้างห่อลำบากนะคะ
จะให้แบบนี้
เพราะว่าใหญ่เกินไปก็ไม่สวยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำออกมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นยาวๆค่ะ ให้เหมาะสำหรับในการห่อ การทำคิมผับนี้จะยุ่งยากตอนที่เราเตรียมเครื่องกว่าจะได้แต่ละอย่าง ต้องใช้เวลานานค่ะ แฮมเราก็จะมาทอดให้สุกนะคะ แฮมนี่เขาจะทำมาตรฐานมาไว้สำหรับห่อคิมผับโดยเฉพาะค่ะ เขาจะทำเป็นเส้นนะคะ เส้นบางๆ คิมผับนี้จะอร่อยก็เพราะว่ามีแฮมนี่แหละค่ะ ที่เราต้องเตรียมมีอยู่ห้าอย่างนะคะ ก็มีทันโมจี แล้วก็ปูอัดแฮม ไข่ทอด แล้วก็ยำผักปวยเล้งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนการห่อเลยค่ะ สำหรับวิธีการห่อคุณยายแกถนัดมากค่ะ แกจะห่อแน่นมากเลยนะคะ หั่นเข้าแน่นๆ มันถึงจะอร่อยแกว่าอย่างนี้ ค่ะ สำหรับข้าวห่อสาหร่ายนี้ก็คนเกาหลีนิยมทำในช่วงที่ไปปิกนิกหรือว่าไปงานกิจกรรมโรงเรียนนะคะ เขาก็จะทำการห่อให้เด็กๆไปทานที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ใส่ครบทุกอย่างก็สะดวกสบายในการรับประทานนะคะ ในการทำข้าวห่อสาหร่ายรสชาติจะถ้าจะให้อร่อยต้องให้ออกรสเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ เราจะต้องทำส่วนประกอบรสชาติให้พอดีค่ะ ไม่จืดเกินไป สำหรับรสหวานก็ได้มาจากหัวบูดองหวานค่ะ ส่วนรสรสเค็มนั้นก็มาจากการยำผักปวยเล้งค่ะ ให้รสชาติพอดีเวลาเรามาห่อก็จะได้อร่อยนะคะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยค่ะค่ะ คลิปนี้แม่ย่าพาทำกินผับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ก่อนจากก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ